สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุมครับ สามเดือนสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีที่เข้าวิน มีลัคนาราศีกุมไหม น่าจะมี ราหูค้นทรัพย์อ่าแต่ค้นเข้าตัว อ้าว แหมจะกลัวอะไร จัดเต็มสิ้นปีครับ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะครับ ก่อนอื่นครับ กราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตาม อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ แล้วก็ลืมไม่ได้ครับ ผลิตภัณฑ์ครูเซ็ท ยาย้อมผมปิดผมขาว ครูเซ็ท ยี่สิบเก้า บาท สีดำธรรมชาติ สีน้ำตาลช็อกโกแลต หาซื้อได้ร้านสะดวกซื้อทั่วไป และที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ใกล้บ้านท่านนะ เข้าไปโฉบไปเฉียว ไปเกี่ยวมาได้เลย ยี่สิบเก้า บาทนี้ถูกที่สุดแล้วนะ ถือว่าเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพและราคาเป็นมิตรภาพมาก ครูเซ็ทครับ ยี่สิบเก้า บาทท่องไว้เลยนะครับอ่ะชาวลัคนาราศีกุม จะทายในรอบสามเดือน เราก็จะเอาดาวที่มันมีผลในระยะไตรมาสระยะเดือน สองเดือน สามเดือนนะครับ ก็เน้นที่ดาวตรีเทพ คือดาวพฤหัสดาวเสาร์และราหู แล้วก็ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเขาเรียกว่าดาวรายเดือนอย่างแท้จริง การที่เดือนนี้ชื่อเดือนมกรากุมภามีนาเนี่ยมันเกิดจากที่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้า แต่เขาไม่ได้เข้าวันที่หนึ่งนะ เขาเข้าไปในตามเขาเรียกว่าช่วงดาวย้ายราศีจริง อย่างเช่นเดือนตุลาพระอาทิตย์จะเข้ามาวันที่สิบแปดตุลาครับ พฤศจิกายนนี่เข้าวันที่สิบเจ็ด ธันวาก็จะเข้าวันที่สิบเจ็ด เช่นเดียวกัน อ่ะ ทีนี้ลัคนาราศีกุม ดาวเสาร์ครับ ทับลัคนา หลายคนบอกเสาร์ทับลัคทับจันทร์จะพันร้ายใช่ไหมเกิดวิบัติฉิบหายลูกเมียหนี อันนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าจุดหนึ่งที่ไว้พิจารณาดาวเสาร์เข้ามาทับลัคนา มันจะเกิดความเครียด อันนี้เรื่องจริง มันก็ถูกต้องตามตำรา แต่ดาวเสาร์สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั้น มันได้ตำแหน่งนระเอกเกณฑ์ นระสุริยะเรืองรังสี โสละชีวะมีครบถ้วน สามองค์เทพโสภีกุมลักษ์ แม้แต่องค์เดียวยศล้ำนาพัน เอาทำไมมันดีแล้วก็ไม่ดีด้วยล่ะ มีทั้งข้อไม่ดีแล้วก็มีข้อดี อันเนี้ยเราต้องแยกแยะ ข้อมูลใครก็สามารถหาได้ แต่การแยกแยะและวิเคราะห์ข้อมูล ก็ต้องพึ่งนักโหราศาสตร์ อ่ะ คือดาวเสาร์เนี่ย มาทับลักษณ์ทำให้เป็นไง เกิดความเครียด ความวิตกกังวล ความไม่แน่ใจ ความทุกข์ แต่ชาวลัคนาราศีกุมท่านเป็นราศีที่ เป็นชาวธาตุลม ดาวราหูก็เป็นดาวธาตุลม เข้าใจไหมเสาทับลัคทับจันทร์จะพันร้ายเขาไม่ได้บอกนี่ว่าราศีไหน เอาจริงๆก็คือทุกราศีนั่นแหละเพราะมันจะถูกต้องแบบกว้างๆแต่สำหรับชาวลัคนาราศีกุมข้อเสียมันมีตามตำราว่าแต่ข้อดีมันเยอะกว่า เพราะหนึ่งเป็นนระเอกเกณฑ์แม้แต่องค์เดียวยศล้ำนาพัน เพราะดาวเสาร์นั้นเป็นดาวที่ ช้า เป็นดาวที่ทำให้ตัวท่านเองเนี่ยจากที่ใจร้อนบุ่มบามทำอะไรคล่องแคล่วว่องไวรวดเร็ว พอดาวเสาร์เข้ามาทำให้อะไร ทำให้ช้าลงมีสติมีสมาธิมากขึ้น มันอาจจะทำให้อึดอัดคับข้องใจไม่ได้ดั่งใจเป็นคนคิดไวทำไวอยู่ๆต้องมารอจังหวะนั้นรอจังหวะนี้ แต่มันก็เป็นการดี เข้ามาเบรกให้ท่านไม่รุนแรงจนเกินไปเพราะว่า ก่อนหน้านั้นก่อนวันที่สิบเจ็ดตุลาที่จะถึงเนี่ย ดาวพระราหูของท่านเป็นดาวธาตุลมอยู่ในราศีเมษธาตุไฟ เป็นไงร้อนแรง รวดเร็วว่องไว นอกจากจะไวแล้วยังร้อนด้วย ดาวเสาร์นี่แหละที่เข้ามายับยั้งเข้ามา balance มันทำให้ดวงชะตาของท่านมันถูกปรับสมดุล และก็เป็นเหตุผลที่มาว่าชาวลัคนาราศีกุมเมื่อดาวเสาร์เข้ามาจะได้เป็นนระเอกเกณฑ์เกณฑ์ดีลำดับที่หนึ่ง ยศล้ำนาพัน ทำอะไรเมื่อมันมีความ balance มันพอดี มันดีครับ แต่ละลัคนาราศีมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันไป ข้อดี มันก็เป็นทั้งส่วนดีและส่วนเสียอีกแหละ แค่วคล่องว่องไวตัดสินใจรวดเร็ว ดีไหมดีแต่ถ้ามองในมุมเสียล่ะ ผิดพลาด ใช่ไหมผิดพลาด ทำไปโดยไม่ไม่ได้ยั้งคิดทำไปโดยที่แบบทำไปก่อนแล้วตามแก้ปัญหาทีหลัง อันนี้ก็มองเป็นข้อเสียได้ แต่ดาวเสาร์เนี่ยเข้ามาปรับสมดุลปรับ balance ให้ท่านเนี่ย เขาเรียกว่า ไม่เร็วจนเกินไปไม่อืดจนเกินไป ทำให้สิ่งที่ท่านทำจะได้รับความสำเร็จไง อ่าฉะนั้นดาวเสาร์เข้ามาเนี่ยจุดนี้ดี แต่ตอนนี้ มันดูจะลังเกินไป จังหวะเนี้ย ช่วงต้นเดือนตุลาที่พูดอยู่เนี่ยมันเป็นจังหวะที่เหมือนกับ มันเข้ามาฉุดลังจนเกินไปจนทำให้รู้สึกเหมือนอึดอัดไม่สบายอกไม่สบายใจไม่ก้าวหน้ากุมเป็นไหม ถ้าเป็นก็พิมพ์เลขเจ็ดมา แล้วเดี๋ยวนะ หลังวันที่ยี่สิบสามตุลาคม ดาวเสาร์จะเดินหน้าครับ เมื่อเดินหน้าความเป็นนระเอกเกณฑ์ ก็จะส่งผลต่อดวงชะตาของท่านอย่างชัดเจน เพราะเสาร์เดินหน้าในบ้านของราหู ราหูวันที่สิบเจ็ดก็ย้ายเข้ามาเนี่ยย้ายเข้ามาหากันแล้ว ดึงดูดถึงกันและกันแล้ว คือดาวเสาร์เนี่ยเขาเดินไปทางนี้ เขาเดิน เขาเรียกว่าเขาเดินทวนเข็ม ราหูนี่มันเดินตามเข็ม เนี่ยบีบเข้าหากัน แล้วพอเสาร์เรืออยู่ในเรือนราหูปุ๊บ ใช่ไหม มันก็ได้เกณฑ์โชคใหญ่ พิวะควรโชคใหญ่ในชนสา พระราหูต้ององค์พระเสาลา นะ สุริยาต้องครูเป็นคู่คง นะ เสาเล็งอสุราท่านว่าไว้จะได้โชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ เนี่ยแหละ เสาอยู่ในเรือนราหูเนี่ยหนึ่งฟังก์ชันแล้ว สอง ดาวอาทิตย์เดินเข้ามาเล็งดาวพฤหัส เป็นไง มีโอกาสครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุม และดาวราหูกำลังจะย้ายในวันที่สิบเจ็ดตุลา ฉะนั้นการที่ดาวเสาร์เข้ามาแบบนี้มันทำให้ผมมองว่าดีนะ เพราะมันทำให้ตัวท่านคือพระราหูเนี่ย ในจังหวะที่กำลังจะยกย้ายเนี่ย แรงถีบจะน้อยลง คำว่าถีบคืออะไร ราหูเวลาย้ายราศีมักจะถีบเรือนเดิม ถีบเรือนเดิมก็คือเนี่ยเรือนสหัชชะ แสดงว่าช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องการติดต่อการเดินทางความสัมพันธ์และสังคมที่ท่านอยู่ ทำอะไรอยู่ๆก็จะจากมิตรจะกลายเป็นศัตรู อันนี้ต้องระมัดระวัง เพราะพระราหูเป็นไง เขาจะถีบเรือนสหัชชะ คำว่าถีบก็เปรียบเสมือนนก นกใหญ่มาเกาะกิ่งไม้อะ พอโผบินขึ้นไปก็คือราหูเนี่ยเหมือนย้ายราศีเนี่ย เกาะกิ่งไม้ก็คือราศีเมษเนี่ย พอถีบตัวขึ้นไปมันก็สั่นไหว และภพนี้เป็นภพสหัชชะ งั้นก็ต้องระมัดระวัง เกี่ยวกับการติดต่อเจรจาเพื่อนฝูงสังคม แต่การที่ดาวเสาร์เข้ามาเนี่ย เท่ากับมายับยั้งให้ราหูเนี่ย เขาเรียกว่าไม่ถีบแรง เพราะมันเป็นจังหวะดีที่เขาเรียกว่าอยู่ในเรือนคู่มิตร ใช้ได้ครับ และราหูเองก็จะเข้าบ้านดาวพฤหัส เห็นไหม ซึ่งดาวพฤหัสคือดาวการเงินและดาวโชคลาภ เนี่ย ดาวการเงิน เห็นไหม แล้วก็ดาวโชคลาภ และดาวพฤหัสเมื่อพระราหูออก ออกจากราศีเมษทำให้ดาวพฤหัสเป็นไงโล่ง โปร่ง สบาย แล้วก็เป็นราชาโชคอย่างเต็มที่ ราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าเห็นไหม มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองอะไรมาเงินครับโชคลาภครับ ชาวลัคนาราศีกุมดีไหม และราหูเองเนี่ยคือตัวท่านเองฉะนั้นไม่ต้องกลัวหลายคนเขาบอกว่าราหูเข้ามาอยู่ภพกระดุมพระการเงินเนี่ย เขาเรียกว่าราหูค้นทรัพย์ เขาไม่ได้บอกนี่ว่าค้นใคร ค้นเงินคนอื่นเข้าหาตัวหรือเปล่าใช่ไหมชาวลัคนาราศีกุมเพราะว่าราหูคือตัวท่านเอง จะไปค้นใครอ่ะค้นตัวเอง ควักเงินตัวเอง ตัวเองเนี่ยเอาเงินตัวเองออกมาใช้ออกมาจ่าย ฉะนั้น บางคนเนี่ยลัคนาราศีกุมหลายคนก็ ดูคลิป พระราหูอ่ะที่ทำไว้แล้วเนี่ยก็ ก็ โทรมาถามบอกอธิบายหน่อยที่มันเป็นยังไงและส่วนใหญ่พอสอบ เรื่องราว ทุกคนนะเป็นเหมือนกันหมดเลยลัคนาราศีกุม กำลังจะเปิดร้านใหม่กำลังจะทำธุรกิจใหม่ นี่แหละราหูค้นทรัพย์ จากตึกแถวเล็กๆหนึ่ง ขยายเป็นสี่ เนี่ยมันใจใหญ่ใจถึง แสดงว่ากิจการมันไปได้กิจการมันดูดี บางคนก็เก็บเงินได้เต็มที่ อยากจะ เริ่มมีกิจการของตัวเอง บางคนขยาย จากเล็กๆมาอยู่ไซส์กลาง เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม แอล เนี่ย มีการขยับขยายเกณฑ์ดีซึ่งแน่นอนมันต้องมีเกณฑ์การลงทุน บางคนก็ต้องไปกู้ยืม เปิดวงเงินกู้แบงก์ว่ากันไป ฉะนั้นมันไม่ได้เสียหายมันไม่ใช่อยู่เงินจะหายไปเพราะราหูมันค้นทรัพย์ เพราะราหูคือตัวท่านเอง ค้นเงินตัวเองเอาเงินตัวเองมาลงทุน โอเคแหละในช่วงปลายปีเนี่ยทุกคนมีค่าใช้จ่ายหมดไม่ว่าจะราศีไหนเนี่ยปีใหม่เนี่ยใช้เงินเยอะธรรมดาครับ ซื้อของขวัญ นะ จัดงานเลี้ยง และอะไรอีก ซื้อรางวัลให้ตัวเอง เป็นลักษณะแบบนี้บางคนก็ตั้งอ่ะปีใหม่รถใหม่ปีใหม่บ้านใหม่ว่ากันไป เนี่ยเป็นที่มาของราหูค้นทรัพย์ ซึ่งชาวลัคนาราศีอื่น ก็น่าตกใจ แต่เผอิญลัคนาราศีกุมเป็นไง ค้นตัวเอง <laughs> ตัวเองอ่ะที่มาค้นน่ะจะไปว่าใครเขาล่ะใช่ไหมจะไปโกรธไปเกลียดพระราหูได้ไงในเมื่อพระราหูคือตัวเรา มาเอาเงิน สะสมของเรากระดุมพระแปลว่าเงินที่ได้มาแล้วสะสม กระแสเงิน ที่สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนไปได้ มันไม่ใช่หลักทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆถ้าเป็นหลักทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆมันต้องเป็นภพพันธุ แต่อันนี้กระดุมพระมันก็ไม่ถึงขั้นว่าจะเป็นเงินสดอย่างเดียวหรอกแต่เป็นทรัพย์สินที่เคลื่อนไหวง่าย สามารถจับจ่ายออกไป เป็นลักษณะแบบนี้ พูดง่ายๆกระดุมพระก็คือข้าวของเงินทองเครื่องใช้ ที่เห็นเห็นน่ะ เคยได้ยินคำว่ากระดุมพีไหมแปลว่าอะไรผู้มีจะกิน กระดุมพระเนี่ยคำเดียวกันกระดุมพี เนี่ยดี และดาวการเงินของท่านสุดท้ายก็ต้องดูเขาล้วงใครเขาล้วงดาวพฤหัสเพราะนี่เป็นบ้านของดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเป็นไงราชาโชคล้วงไปสิ ล้วงเข้าไป เพราะฉันเป็นราชาโชคโดดเด่นและยิ่งราหูถอยออกมาเนี่ยทำให้ความเป็นราชาโชคเป็นไงมันไม่ติดเงาติดมัว โดดเด่นชัดเจนเพียงแต่ว่าตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ย เขากำลังทักถอยหลังอยู่นู่นถึงต้นปีใหม่นู่น ถึงวันที่แปดมกราคมนู่นมั้ง แต่ไม่เป็นไรเพราะเขายังไงเขาจะถอยหลังเขาจะเดินหน้าเขาจะหยุดนิ่งเขาก็ยังเป็นราชาโชค เพราะว่า เขาเรียกว่าปีนี้จริงๆแล้วพฤหัสอ่ะเขาเดินเร็วเกินไป คำว่าเดินเร็วเกินไปเป็นยังไงปกติแล้วการที่ดาวพฤหัสจะอยู่ที่ราศีเมษนั้นปีนั้นจะต้องเป็นปีนักกษัตริย์มะโรง ซึ่งปีนี้มาไว มาตั้งแต่ปีเถาะ เข้าใจไหม ดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ที่ธนูเนี่ยปีชวดอยู่ที่ มังกรเนี่ยฉลูขานเถาะมะโลงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาจอกุลนี่ ฉะนั้นเนี่ยดาวพฤหัสอยู่ที่ราศี เมษเนี่ยจะต้องเป็นปีมะโรง แต่เผอิญเนี่ยมาตั้งแต่ปีเถาะแล้วฉะนั้นเขาเลยต้องถอยหลังนาน หยุดนิ่งนานรอ รอให้เข้าปีมะโรง แล้วเขาถึงจะขยับไป ราศีพฤษภ และเดี๋ยวดีไม่ดีปีหน้าก็ถอยหลังกลับมาเมษอีกรอบ มันจะเป็นฟังก์ชันนี้แหละปีมะโรงปีมะเสงวนอยู่ตรงนี้ กว่าจะไปยาวๆก็ต้องกว่าจะไปพฤษภจริงๆก็ต้องปีมะเสง นะครับงั้นดาวพฤหัสช่วงนี้ก็ถอยหลังอยู่รอ รอให้มันข้ามปีเถาะไปปีมะโรง นะแต่แต่ตรงเนี้ยดีไม่ต้องกลัว ประมาณปีใหม่นู่นแหละเดี๋ยวคลิปปีใหม่คลิปดวงประจำปีค่อยมาว่ากันดาวพฤหัสจะเดินหน้า แต่ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะถอยหลังแต่เขาก็ยังเป็นราชาโชคไม่ต้องกลัวและยิ่งในเดือนตุลาเนี่ยดาวพระอาทิตย์เนี่ยสิบแปดตุลา พระราหูย้ายสิบเจ็ดพระอาทิตย์มาสิบแปดพระอาทิตย์เล็งดาวพฤหัสพฤหัสเพน นอกจากราชาโชคแล้วยังเพนด้วย สวยงามครับดาวการเงินเพนแปลว่าอะไร ก็เงินเต็มดวง ดวงจันทร์เพนแปลว่าอะไร พระจันทร์เต็มดวงพฤหัสเพนพฤหัสคือดาวการเงิน เงินก็แหมสวยงามสิชาวลัคนาราศีกุมใช่ไหม ดูดีครับ ชัดเจนดูดี พฤศจิกาดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาสู่ภพกรรมะการงานดาวอาทิตย์คือคู่ครอง ดาวอาทิตย์คือหุ้นส่วน ได้งานดีได้งานจากหุ้นส่วน ได้รับการติดต่อเจรจาการประสานงานดีลงานสำเร็จในเดือนพฤศจิกา ผมเอาภาพรวมก่อนเห็นไหมดาวใหญ่ๆแล้วค่อยมาไล่ตุลาพฤศจิกา นะ เนี่ยเดือนพฤศจิกาปุ๊บสิบเจ็ดพฤศจิกาดาวอาทิตย์เข้ามานี้ดีเลยการงานจะชัดเจนแล้ว เรียกว่าเดินหน้าอย่างเต็มตัว อะไรที่มันอึดอัดคับข้องใจจากที่ดาวเสาร์มันถอยหลังเนี่ยเห็นไหม มันต้องเรียบเรียงกันไปทีละสเต็ปทีละขั้นไอ้ดาวเสาร์ถอยหลังอยู่เนี่ยเดินหน้าวันที่เท่าไหร่ยี่สิบสามตุลา พอยี่สิบสามตุลาปุ๊บ ผ่านเข้ามาสิบ เจ็ดพฤศจิกา ดาวอาทิตย์ดาวการงานสิ่งที่ดีลไว้สิ่งที่ตกลงเดินหน้าชัดเจน และส่งผลดีต่อดาวการเงิน คือดาวพฤหัส ดาวเจ้าเรือนลาภะ ดีไหม ดีอย่างเงี้ยชัดเจนนะครับเนี่ยคือสามดาวหลักเนี่ย เขาเรียกว่าอยู่ในบ้านของกันและกันเห็นไหมพระเสาร์อยู่ในบ้านราหูราหูอยู่ในบ้านพฤหัส ส่วนพฤหัสก็มาอยู่ในตำแหน่งนี้นอกจากจะเป็นราชาโชคแล้วนะยังได้ตำแหน่งนละอุดมเกณฑ์นละคือโสโลวุฒโธชีโวสุโกเล่าสหัสชะเนี่ยตนุพันธุเคล้าเอาปัตตนิและลาภา อ่า อย่างนั้น อุดมแปลว่าอะไรอุดมแปลว่ามาก ดาวพฤหัสคือดาวการเงินดาวพฤหัสคือดาวโชคลาภโชคลาภและการเงินเรียกว่าดีตั้งแต่ตุลายันพฤศจิกา อ่าฟังแบบนี้ธันวาว่าไงล่ะ ธันวายิ่งดีเข้าไปใหญ่ อันเนี้ยจบสุดท้ายสวยงามตามท้องเรื่องเลยครับ เพราะสิบเจ็ดธันวาดาวพระอาทิตย์นั้นหนาจะโคจรเข้า ราศีธนูซึ่งเป็นภพลาภะ ซึ่งเป็นภพบ้านดาวพฤหัส อาทิตย์เป็นมิตรกับครู เมื่ออยู่ด้วยกันสุริยาต้องคูเป็นคู่คงจะได้โชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ มุมตุลาก็ถึงถึงด้วยการเล็ง มุมธันวานี่ก็ถึงถึงด้วยการไปอยู่ในบ้านเขา แล้วก็ตรีโกณธาตุถึงกัน เพราะธนูก็ธาตุไฟเมษก็ธาตุไฟเนี่ยตรีโกณถึงกัน ชัดเจนสวยงาม แล้วมีดาวเสาร์ ซึ่งเป็นดาวธาตุไฟทำมุมโยกทั้งพฤหัสและทั้งอาทิตย์ มุมนี้สำคัญ มุมนี้สวยงามมากสำหรับชาวลัคนาราศีกุม เพราะว่าทั้งพฤหัสทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ล้วนแต่เป็นดาวองค์เกณฑ์ทั้งนั้น นละสุริยะเลื้องรังสีโสละชีวะมีครบถ้วนสามองค์เทพโสภีกุมลักษ์ แม้แต่องค์เดียวยศล้ำนาผันเนี่ยองค์เดียว แต่อีกสององค์เป็นไงเกี่ยวมาด้วย เกี่ยวอ้อมๆเข้ามาโยกหน้าโยกหลังเห็นไหม แล้วก็ตรีโกณถึงกันสวยงามครับ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิแปลว่าคู่ คู่ให้ลาภ ดีไหมอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยโชคลาภความสำเร็จ และโชคลาภของท่านมันเป็นดาวดวงเดียวกับดาวการเงิน ฉะนั้นดาวการเงินก็เป็นราชาโชคเป็นอุดมเกณฑ์โอ้โห สรรหาเหลือเกินนะศัพท์ดีๆมาทายเนี่ยอาจารย์ <laughs> เอาให้มันดีเอาให้มันดีดังว่า ชาวลัคนาราศีกุม ผมว่าไปตามหลักเกณฑ์ส่วนตัวท่านมีหน้าที่ทำหน้าที่ปฏิบัติให้เป็นเป็นไปตามนั้น ใช่ไหม อ่าถือว่าคำเขาเรียกว่า คำพูดคำกรอนความรู้ เอามาเล่าสู่กันฟัง เกิดหรือไม่เกิดตัวท่านนั้นเป็นคนที่ ห้าสิบ ห้าสิบ คือบอกไปเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำลุยเป็นดังว่าสามเดือนแป๊บเดียวครับ จบปีใหม่สุดท้ายสวยงามส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ยังดูดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ตำแหน่งดาวที่ผมบอกมา ว่ากันไปตามตำราตามหลักเกณฑ์ ถ้ามันจะจริงมันต้องเกิดจากตัวท่านเอง ที่พยายามลุยทำ ก็อึดอัดยังไงก็ต้องสู้อะครับเสาทับลักยังไงมันก็อึดอัดแต่เดี๋ยวยี่สิบสามตุลามันเริ่มเดินหน้ามันเริ่มคลายตัว มันเขาเรียกว่ามันเบื่อจนไม่รู้จะเบื่อยังไงแล้วมันต้องไปแล้วมันต้องสู้แล้วใช่ไหมยี่สิบสามตุลา ถัดมาพฤศจิกาเนี่ยโอเคแล้ว ทิศทางดี ความก้าวหน้าเริ่มมาพอจบธันวาประสบผลสำเร็จ สำเร็จตามที่บอกไว้เนี่ยดาวดาวอาทิตย์เข้าบ้านดาวพฤหัสตรีโกณถึงพฤหัสโยกหลังลัคนาพฤหัสโยกหน้าดาวเสาร์กุมสวยงาม ตำแหน่งดีอย่างชัดเจน ความสำเร็จและก็ผลกำไร รายได้การเงิน ส่งท้าย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จบสวยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกุม ที่จะฝากไว้ก็คือเดี๋ยวน่าจะเป็นเรื่องของดวงปีใหม่อ่ะเพราะว่าการที่พระราหูอยู่ตรงนี้มันไม่ได้อยู่แบบ เดือนสองเดือนนี่ครับสิบแปดเดือนที่อยู่ตรงนี้ไอ้ที่ว่าค้นทรัพย์ค้นยังไง ค้นเข้าเนี่ยค้นยังไงอย่าให้ค้นออก <laughs> ใช่ไหมชาวลัคนาราศีกุมคือผมมองว่าเป็นช่วงจังหวะของ การใช้เงินนั่นแหละการใช้เงินเก็บการลงทุนการเสริมอะไรต่างๆนานาเพราะหลายคนเราต้องดูจากสถิติดูจากชีวิตจริงอ่ะ หลายคนที่เข้ามาปรึกษาส่วนใหญ่ก็บอกเออกำลังคิดจะจะขยายกิจการคิดกำลังจะซื้อ นู่นซื้อนี่ซื้อตึกซื้อที่ดินซื้อกิจการของคนอื่นเข้ามารับช่วงต่อมาทำอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นงั้นชาวลัคนาราศีกุมก็ เนี่ยแหละมุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งที่ถูกสิ่งที่ควรไปรับรองประสบผลสำเร็จอย่างชัดเจนครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุม อ่ะ ปิดท้ายสามเดือนสุดท้ายกราบขอบคุณครับช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับนะใส่กระดิ่งให้ด้วยจะยิ่งดีสำหรับสามเดือนสุดท้ายลัคนาราศีกุมราหูค้นทรัพย์แต่ค้นเข้าตัวจัดเต็มครับสิ้นปีเฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ